เลข 78
ครับ
เลข 78
78
เพิ่นได้ยินเขานำบอกนำทาง
ครับ
บอกกันว่าเลขมันออกนี่เลข 78 เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นให้เลขไปให้เงินไปซื้อ 47 บาท เงินกูก็มีส่ำนี้ เบ็ดตรงเบ็ดไตกูมีอยู่ 47 บาท เพิ่นมา
อ๋อ
ทีนี้ก็แม่บ้านเพิ่นบอกเลยมาบอกแม่บ้านฟัง แม่บ้านก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่มา ซื้อเลขลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่เด้อ เพิ่นซื้อมาเด้อ ไปเสี่ยงมันเลย
ครับ
เสี่ยงเลข 71
โอ้
78 กับ 47 จำไม่ทำเนี่ย
ครับ ครับ
71
77
78 71 71 78 แล้วก็ 47
ครับ
71 78 แล้วก็ 47 นะ ลุงต้อยนะครับ
นี่เต้นเคยฝัน ฝันว่าไปตึกแห
ครับ
แต่คนเนี่ยทำทุกคน
โอ้ ขาโต๊ะ ขาโป้งเลย
ไปเหวี่ยงแห แอดชัดคุยให้ดังๆ แกจะไปเหวี่ยงแห แกฝัน
ฝันว่าไปตึกแหนะ
ไปทอดแห ไปทอดแห ทอดแห
แล้วก็เพิ่นได้ปลาก็มัดแห มัดปลากับแหใส่กัน มันก็จับโยนขึ้นเลย
คือในความฝันนี่ลุงก้อยลุกหว่านแหได้เลย สบายใจเลยโอ้
สบายเลย
ครับ
ปลากับแหม้วนใส่กันโลด
มันก็โยนขึ้นเลย โยนขึ้นฝั่งเลย
ครับ
ก็เลยมั่นใจเลยว่าได้เข้า ใจเข้าตัวใดบ่ได้
8 อยู่ที่นั่น 8 อยู่
อ่ะ เดี๋ยวไหน
เอาเลขนะกับเงินน่ะ เอาเงิน 47 บาท มาใส่ถาด ใส่ถาด
ใครครับ
ใส่ถาด
เอาเงิน 47 บาทมาใส่ถาด
ใส่ถาดก็ยกมาให้เจ้าของเลย
และยกมาให้เจ้าของเลย
เพิ่น แต่ว่าในภาษาเขียนคำว่า 47 ตัวแดงเลย
โอ้
แต่ในถาดนั้นเขียน
47
47 ตัวแดง
ตัวแดง ตัวแดงเลย
ตัวแดงเลย
ครับ
มันเขียน 47 ตัวใหญ่เลย
ใครครับ ภูมิโพนอยู่นู่นบ่
ภูมินา
อ๋อ ภูมิ เขาเรียกว่าภูมิโพน ภูมินานะ
คือแกเอา
เพิ่นมา เพิ่น เอ้า แค่นี้พอไหมเพิ่น
อ๋อ
แค่นี้พอใช้หนี้ไหมเพิ่นว่า
ครับ
อ๋อ แค่นี้พอใช้หนี้ไหม
มันมาสิ
บอกไป
เจ้าของก็พันบ่หยังออกมาพันจังซี่เลยครับ
ครับ
พอพันมาหลวงปู่ศิลามานี่นะ นางมานั่งหม่องแอดชัดน่ะ นั่งหม่อง แต่ว่าเราถือไปอยู่มันนำ ไปอยู่แบบโบราณไหน ไปอยู่ท่านินน่ะ
ครับ
คือวิทยุโบราณแบบธานิน
นะ แบบท่านนะ ป้องมันนะ ป้องใส่ตัวละ แล้วเราอยู่คำหนึ่งแล้วว่า ฟังให้ดี จำให้ได้ระวังที ฟังให้ดีนะ จำให้ได้ระวัง
ครับ
ฟังให้ดี จำให้ได้นะ
ครับ
ปุ๊บ เพราะว่าเราเปิดเพลง เปิดหนัง เราเปิดเพลง เราเปิดว่าอันรายการออกเลข
อ๋อ
เป็นรายการออกเลข วิทยุกำลังออกรายการออก
เนี่ย อันเขาก็ในวิทยุมันก็บอกว่า งวดประจำที่ 16 ตุลาคม
ครับ
ประกาศบอกด้วย
ประกาศบอกเลย
ว่า
เลขจะออก
ครับ
โอ้
จำได้หกตัวเลย
โอ้ งานนี้จำได้หกตัวเลยครับ
ก็เพิ่นเปิดเพิ่นสองเทื่อ ก็จำได้
ปู่ศิลานี่นะ เปิดให้ฟังสองเทื่อ
เลขอะไรครับ
829 951
829 951 829
951
นะครับ ต่อ
เปิด เขาจะเปิดปิดนะ ปิด
รางวัลที่ 1 เลขที่ออก
951
829 951
829
หกตัวเลย
951
เนี่ยจำได้แม่น
ประจำวันที่ 16 ตุลาคม
จำได้แม่นเพราะว่าแกฝันว่าหลวงปู่ศิลาน่ะมาที่นี่
ก็จำได้ แล้วหมดก็จำได้ว่างวดนั้นแถวฝันมาเบิ่งโทรศัพท์ มาเบิ่ง เอาเบิ่งโทรศัพท์
78 นะครับ ให้ไปซื้อ จะได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับ ว่าซั่น แล้วทีนี้
ลายมืออาจารย์นะ
ทีเนี้ยมาฝันรอบที่สองนะ มาฝันรอบที่สองว่าไปเหวี่ยงแห ได้ปลา
ได้ปลาค่อใหญ่
ได้ปลาค่อใหญ่
ตัวส่ำเขาเนี่ย
ตัวส่ำเขา ก็ได้เลขสามตัว
เลขสามตัวต้อง 951
117 ดิ 17
บ่ 47
47
เออ
17 บ่มีติเมื่อกี้
17 บ่มี
บ่มีอ๋อ
บ่มี
ตัดเลยครับ
ว่าผิดอ่ะ
แต่ว่า
47 กับ
ต้องเขียน 951 ไว้ก่อน
78
จะเอาเฉพาะเลขท้ายใช่ไหมครับ
เอาเฉพาะเลขท้าย
9
เดี๋ยวจะไปพิมพ์ใน
5
เขาเรียกอะไรนะ กระเป๋าตังค์บอก
ตัดเอาสาม
พอหาได้เนาะ
รางวัลที่ 1
ท่านผู้ชมลองดูนะครับ เผื่อท่านในเป๋าตังลองกดนะ เผื่อมันเหลือ
มันเหลือ
ถือมันเหลือ
เอา
ถ้าเหลือก็ถูกรางวัลที่ 1 มาทำยังไงล่ะครับผม ใครจะไปรู้
ลุงต้อยโชว์เด้อนี่นะครับ บอกว่าหกตัว
ลุงต้อยหันไปให้ FC เขาดูทางนู้นด้วย มีหลายช่องฮะ แบ่งปันนะครับ
วิทยุประกาศบอก
แล้วบอกสิ
829 951
โอ้ แกจำได้เนาะ หกตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ
จำได้ทั้งหกตัวเลย
ความจำ
ได้ทั้งหกตัว
บอก
ลุงต้อยหันมานี่จักหน่อย
วิทยุเพิ่นเปิดฟังสองเทื่อก็เลยจำได้
ครับ ขอบคุณ
คือฟังแล้วฟังอีก
ฟังแล้วเพิ่นเปิดใหม่
ฟังแล้วฟังอีกเลย
เออ เปิดใหม่
โอ้ ย้ำแล้วย้ำอีกครับ
จำได้ เปิดสองเทื่อ
ยันจำบ่ได้
47 สามตัว 951 กับ 78
อ่ะ วันนี้หลังจากที่
951
บอก
ยังมาซื้อหลายได้หลาย ซื้อน้อยได้น้อยมื้อนี้
อ๋อ
แล้วลุงต้อยฝันอย่างนี้นี่ มันแน่นอนเนาะ
แน่นอน เอ้า ก็คงตัว
ครับ
ใส่ยกเลขเบิ่ง ไผซื้อ
เพราะว่า
ซื้อน้อยได้น้อย
แกเคยพูดถึงว่าแกเคยบอกถูกทั้งหมู่บ้านมาแล้วนะ
อ๋อ ครับ ครับ
หมู่บ้านถือก็แตกเลย
เลขสามตัวไปนั่นตัดยังได้ เลขสามตัวตัดแล้วนี่เลย
หกตัว
ตัดหาหนึ่งก็พอ
ครับ
เออ อ่ะ ขอบคุณครับ เอาต่ำลงอีกหน่อยลุง ลุง เออ เอาต่ำลงอีกหน่อยครับลุงครับ
ซื้อมาได้น้อย
เออ นี่ล่ะ
ฝันเลยจำได้ครับ หกตัวครับ 829 วันนี้มี 951 47 78 951 ครับ ทุกคนทุกท่าน
อ๋อ
สำหรับแนวทางความฝัน
อ๋อ ลุง เพิ่นเว้า หลวงปู่ศิลาเว้าบ่
ไลฟ์นี้ก็ขอยุติ
เพิ่นมาวางใด ถือวิทยุมานำบ่ครับ
เพิ่นมาฟังเป็นฟัง ฟังว่าคือหนูเพิ่นว่า ฟังให้ดีจำให้ได้ ฟังให้ดีจำให้ได้ มาจากที่เพิ่นเปิดเลย เปิดวิทยุเลย
ครับ
เปิดปุ๊บเขารายการโลเลขปุ๊บทันทีเลย
ครับ
งวดเลขจะออกงวดวันที่ 16 ตุลาคม 67 เลขจะออกเขาบอกกัน เลขจะออกเขาบอก
เลขจะออกอะไรนะ
เลขที่ออก
ครับ
829 951 951
โอ้ เลขจะออกก็เลยเป็นตัวนี้เลยครับ นี่ โอเคครับผม นี่แหละครับผม เบิ่งเด้อ นี่ อ้าว นี่
78 นะครับ ให้ไปซื้อ สิได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับ ว่าซั่น แล้วทีนี้
ลายมืออาจารย์นะ
ทีเนี้ยมาฝันรอบที่สองนะ มาฝันรอบที่สอง ว่าไปเหวี่ยงแห ได้ปลา
ได้ปลาค่อใหญ่
ได้ปลาค่อใหญ่
ตัวส่ำเข่าเนี่ย
ตัวส่ำเข่า ก็ได้เลขสามตัว
เลขสามตัวต้อง 951
117 ดิ 17
บ่ 47
47
เออ
17 บ่มีติเมื่อกี้
เห็นว่า 17 บ่มี
บ่มีอ๋อ
บ่มี
ตัดเลยครับ
ว่าผิดอ่ะ
แต่ว่า
47 กับ
ต้องเขียน 951 ไว้ก่อน
78
จะเอาเฉพาะเลขท้ายใช่ไหมครับ
เอาเฉพาะเลขท้าย
9
เดี๋ยวจะไปพิมพ์ใน
5
เขาเรียกอะไรนะ กระเป๋าตังค์บอก
ตัดเอาสาม
พอหาได้เนาะ
รางวัลที่หนึ่ง
ท่านผู้ชมลองดูนะครับ เผื่อท่านได้เป๋าตังค์ลองกดนะ เผื่อมันเหลือ
มันเหลือ
ถือมันเหลือ
เอา
ถ้าเหลือก็ถูกรางวัลที่หนึ่งมาทำยังไงล่ะครับผม ใครจะไปรู้
ลุงต้อยโชว์
ต้อยโชว์